สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ มื้อนี้ครับซาไก่ก็ได้มีโอกาสมาลงโขงครับ ระดับน้ำโขงขึ้นนะครับผม เบิ่งครับพี่น้อง ท่วมสวนหญ้าแล้วครับพี่น้องครับ หญ้ากำลัง ไอ้งามบางหันก็ให้เขามาเอานะครับผมก็พอดี น้ำก็ขึ้นมาท่วมมื้อนี้ พาพี่น้องมายาม เอ่อตุ่มนะครับยามตุ่มปลาขาว เอาเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่ามื้อนี้ซาไก่สิหมานบ่นะครับ ครับผมผู้ที่เขามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับซาไก่นำนะครับผมเนาะ เอา เดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ซาไก่มาใส่สองหลังครับผม อ่าใส่ด้วยเหยื่อคือเก่าแล้วครับเหยื่อไอ หัวอาหารไก่หน่อยนะครับ เบิ่งระดับน้ำโขงครับผม นี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อ่า ยอดหญ้านะครับยอดหญ้ามันท่วมนะครับนี่ครับ นั่นก็คือพ่อใหญ่เพิ่นมายามมองนะครับเรือเพิ่น เรือเพิ่นแบบเทเลยนะครับผม อ่ะเฮามาติดตามกันครับผมว่า สิมานบ่ครับนี่ครับหลังหลังแรกครับมื้อนี้ใส่สองหลังนะครับผมอ่ะมาติดตามกันเลยครับ มา มาเบิ่งน้ำกันครับผม โอ้คือสิเปียกแต่ละ อ่ะเปียกก็เปียก ตีเนี่ยโอ้ก็เลี้ยวแล้วเนี่ย โอ้ย บ่อยู่ นี่ตัวเดียวครับพี่น้องครับ หนึ่งตัว โอ้ น้ำหลังจากน้ำมันตีงนะครับมันก็ เฮ็ดให้ไอ เฮ็ดให้ล้านเฮามัน มันไอ มันตีงได้นะครับมันบ่อยู่กับที่ เสียบบ่แน่นนั่นแหละครับ นี่ปลาตัวเดียวครับผม นี่ครับ หนึ่งตัว นะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีก หลังที่สองครับผม มาดูน้ำกันครับพี่น้องครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ เบิ่งครับพี่น้อง นี่หลังที่สองนะครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่นี่นี่ หลังที่สองครับ นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นแนวไหนเพราะว่าน้ำมันโยบนะครับน้ำมันจะโยกโยกโยกขึ้นโยกลงผม ย่าน ตุ่มปลาขาวเฮานะครับตุ่มนะ มันจะถอนขึ้นนะครับถ้าตุ่มมันถอนขึ้นก็คือ มันจะบ่ถือโหลดนะครับ ฮะไปลุ้นน้ำกันครับ บ่มีปลา ปลาไม่มีสักตัวโอ้ ดินเขานะครับ ดินเขาไปนั่นตุ่มนะครับมันก็เลย เฮ็ดให้ปลาบ่เข้า โอ้ โอ้หมานเลยพี่น้องเอ้ย สิเอาปลามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มาให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งกัน ไม่หมานเลยวันนี้ บ่มีจักโตครับพี่น้อง เบิ่งครับว่างเปล่าเลย อืมบ่หมานล่ะ เอา ครับผม กะ หลังที่สองกะบ่หมานครับ กับมื้อนี้ก็ได้แค่ ตัวเดียวครับผม อ่าหลังที่สองนี่ขี้ดินมันเข้าไปอัด ไปปิดเหยื่อเฮาไว้นะครับแล้วก็สิบ่เฮ็ด สิเฮ็ดให้อ่าเหยื่อเฮานี่ บ่สามารถที่จะกระจายตัวออกมาได้นะครับเพราะว่าขี้ดินเฮาไปเต็งไว้ไปปิดไว้แล้วปลามันก็เลยบ่เข้านะครับแล้วก็เทิงใส่ ใส่หม่อง ที่มันเป็นขี้ดินทรายนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนๆที่ผมบอกนะครับ ก็คือว่าเราต้องไปหาใส่หม่องที่ดินแข็งๆนะครับ หรือว่าหลังหินนะครับ ผม ถ้าใส่ตามหินเราก็หาก้อนหินมาเต็งเต็งไอ้อันนี้ลานไว้นะครับบ่ให้มันไป อ่ามันไปน้ำหนามนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงเสียไว้เพียงเท่านี้ครับผม มื้อนี้บ่หมานละเดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับเดี๋ยวสิพาไปใส่หม่องใหม่ ก็อย่าลืมอย่าเบื่อกันครับผมก็ฝากติดตามนำครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำ มื้อนี้ก็ซาไก่ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปเอาหญ้าก่อนครับเอาหญ้าไปให้งัวก่อน นี่ครับสวนหญ้าให้เอ่อ ก็เริ่มเบิดแล้วนะครับน้ำก็เริ่มท่วมแล้ว นี่ครับผมอ่ะ บ่เว้าหลายอย่างห่างครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม นี่ก็ซาไก่กับคงซีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม